ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เกม Marvel Snap กับผมยาขอบหรือ Jakob ก็ได้ วันนี้เราอยู่กับ deck กาเลตัสเซเลโบ5ซึ่งเป็น deck ที่ผมคิดว่าเอ๊ะ ผมน่ะเล่นเซเลโบ5เนื่องจากผมสุ่ม War Machine ไม่ได้ ผมก็เลยได้แบบตัวของซิลตัวของซิลเวอร์สมูไรคือสุ่ม 2 ครั้งนะครับ ได้ซิลเวอร์สมูไรได้ซิลมา ผมแบบโคตรเจ็บใจนะเอาจริงๆเนี่ยก็เลยลอง deck เซเลโบ5ปรากฏว่าอ่อนชิบหายเลย อ่อนแบบอ่อนมากๆเลยไม่ไหวนะครับ ผมก็เลยปิ๊งไอเดียตรงที่ว่าเอ้ย กาเลตัสมันพลังโจมตี 5 นี่หว่า มันก็ทำเซเลโบ5ได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่เซเลโบ5ของกาเลตัสเนี่ยมันก็จะแปลกๆเลยเนาะคือ deck มันเนี่ยมันก็จะมีตัวแบบ magic ที่เอามายื้อ turn ให้เราหยิบตัวของกาเลตัสขึ้นมาได้ หรือมีโอกาสหยิบ key card ที่เราต้องการขึ้นมาเพื่อพลิกโอกาสมาเป็นชนะนั่นเองเนาะแล้วก็ฮอปกอบบินนะครับเอาไว้คู่กับกาเลตัสก็ประมาณนี้แหละเนาะเวฟกาเลตัสไวเปอร์แล้วก็มาโยนตัวของ magic หรือว่าพวกตัวลิซ่าหรือว่าบางตัวที่เราไม่ได้ใช้อะครับให้อีกฝ่ายเข้าใจว่ามันเป็น deck ตัวของ junk อะไรประมาณนี้นะก็ทำให้เขาเนี่ยลงการ์ดกระจายกระจายเพื่ออุดช่องว่าง มันก็จะมีพื้นที่หนึ่งที่มีพลังโจมตีค่อนข้างอ่อนแอ ตรงนั้นเนี่ยกาเลตัสสามารถเข้าไปปิดเกมได้ อันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้อ่ะ ผมก็เลยแบบลองเลยแล้วกัน <laughs> มันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีความแบบว่าเป๊ะ 100%ไม่ได้ชนะแบบรัวๆนะครับ ก็จะมีชนะแพ้บ้างเนาะตามสไตล์ deck ของกาเลตัสนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่าว่าจะเป็นไง มาจ้ะ เจอคนไทยด้วยนะเนี่ย อ่ะเรามีฮอปกอปปิน โอเค วิ ไวฮอตรูมน่าเล่นมากครับ เราจะลงเมนูซ่าแล้วก็ลิซ่าซ้าย โพลิลิส อาจจะย้ายมาด้านขวาต้องดูก่อนว่าเขาลงอะไร ซาบู โอเค ซาบู ลิซ่า ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าผมอยาก ให้ย้ายมาด้านซ้ายดีกว่า แล้วก็ลงสไปเดอร์แมน โอเค เอเจนต์โคสัน น่าจะเป็น deck โลกินะ อ่ะฮะ มาแล้วกาเลตัสของเรา แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ใช้อ่ะนะ อาจจะได้แบบ ตัดขวาอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะ แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเราลงไวฮอตลูมได้เต็มก่อนเขา เขามีความลังเลนะ เขาต้องกระจายบอร์ดอ่ะ มันได้ตัวไหนไปวะด็อกเตอร์ดูหรือว่าแกตัดวะ ควินเจ็ตด้วย เซโบ ผมลงฮอบกอบบินขวาก็ชนะแล้วปะ ผมได้เปิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงฮอบกอบบินค่อนข้าง safe พอสมควร มาดูกันว่า จะได้ใช้ไหมกาแลตัส คือมันมี win condition หลากหลายทางไม่ว่าจะเป็นการใช้ดูมการใช้กาแลตัส หรือว่าแบบอื่นๆที่ใช้คู่กับเซเลโบ ตามพื้นที่ที่เล่นเอางี้ดีกว่าตามพื้นที่ที่เล่นนะ ว้าว ลงลีเจียนนะครับ ผมขอคิดแป๊บนะ เล่นแบบนี้ก็ได้นะก็ชนะเหมือนกัน คือเขาคิดว่าเราน่าจะลงแกลตัสอ่ะน่าจะได้แกลตัสไปก็เลยลงลีเจียนในการดักแบบนี้เนาะ ผมก็เลยคิดว่าใช้เพเซเลโบดีกว่า คือถ้าลงดูมไปแน่นอนมันก็เต็มอยู่แล้วนะครับ คือเราลงการ์ดอื่นมันก็เต็มอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ด็อกเตอร์ดูมในการเติมเลนอื่นอะแค่เราลงแบบ เพแบบนี้มันโอเคกว่า โอเค มา ไม่รู้ว่าผมพูดแบบว่าเข้าใจ 100% ไหม <laughs> เหมือนกับว่าลงแบบนี้คุ้มกว่าลงดูมอะเอาง่ายๆประมาณนั้นแหละ ชูรี buff เป็นโอเค แล้วก็เคเบิล คือตรงกลางมันชนะอยู่แล้ว <laughs> เลยไม่ต้องคิดอะไรอะ ใช้เซเลโบบวกนะครับ เท่ากับบวก4 6 8บวก8อะ เซเลโบอะ ตัวหนึ่ง13อะ เอาดิ และเสกตัวของซิลมานะครับ เฮ้ยมันโดดไหมวะเออไม่โดดแล้วไป <laughs> พอเราจะตี52เขาคงคิดว่าเราจะลงกาลตัสนั่นแหละ ได้กาลตัสเราไปโอเคมาครั้งแรกก็8คิวเลยว่ะ ไปดูตาที่2ดีกว่าว่าจะเป็นไงนะมาครับตาที่2มีเวฟมามีซิลมีลิซาร์ด Danger Room เหรอ เก็บไว้ให้กาเลตัสได้นะ แต่ประเด็นคือเราต้องจั่วกาเลตัสให้ได้ เนโคชา ถ้าเรามีตัวของ ลูกเคสน่ะมันก็จะโอเคแหละแต่ประเด็นคือไม่มี ก็เลย เป็น deck หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า deck เซเลโบอ่ะมันเล่นยาก คือถ้าพื้นที่ไม่ดีโอเคคุณจบ เนี่ยพื้นที่ทั้งบวกพลังโจมตีลดพลังโจมตี ทำให้เซเลโบมันไม่เสถียรนะครับเวลาเราเล่น เดี๋ยวนะ ก็ต้องลงด้านนี้เหมือนเดิมละ ตามจริงอ่ะผมจะเอาฮอปกอบบินลงตรงกลางมันก็จะลบ10อ่ะโอกาสชนะก็สูง เหมือน deck เดียวกันปะวะเป็น deck เซเลโบหรือเปล่าเนี่ย ค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับทำอะไรไม่ได้มากอะ โอโคเยเหรอ deck อะไรอะ อาร์เมอร์ อู้ กาและตัดมาแล้ว ผมต้องทำประมาณนี้ ต้องเพลงนี้ แล้วก็ลงกาและตัด ด้านซ้าย <laughs> ไม่งั้นก็ เป็นเพลงนี้
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
โอ้ ต่อว่ะ อันนี้ก็จะยากนิดนึงก็ต้องลุ้นหน่อย จริงอยู่ว่าตรงนี้น่าจะมีโอกาสแพ้ค่อนข้างจะสูง เวฟแล้วก็เซเลโบครับ คือถ้าสมมุติตัวของโยเนียขึ้นมาโอเคขึ้นแน่นอน โยเนียขึ้นมาตัวของทอ จะบวกอีกเท่าไหร่วะ6ใช่ไหมดีนะที่ซิลมันไม่โดด <laughs> มาตรงด้านซ้ายอ่ะไม่งั้นผมปวดหัวเลยนะ เปลี่ยนวิธีเล่นก็ได้นะเนี่ย แต่เราจะเล่น ผมจำไม่ได้ว่าโยเนียมันบวกเท่าไหร่วะ บวก6เป็น10เป็น7เหรอ เขาได้เปิดก่อนแปลว่าโยเนียจะทำงานก่อนใช่ไหม เป็น7 7เท่ากัน ความสามารถจะไม่เกิด ไวเปอร์ลงตรงนี้แล้วกันเราอาจจะไม่ได้เล่นการตัดแล้วล่ะ ไมโมเรส อาจจะต้องเป็นเพเนี้ย
โยเนียกลับมา
โอเค
เจ้า
โอ้โหดีแล้วที่ไม่เล่นกาแลตัสอ่ะไม่งั้นแพ้ไปละ
ควรรู้บ้าง โยเนียกลับมา
พลังโจมตีแบบบึ้มบั้มมาก โอเคโดดไปด้านซ้ายลูก นั่นแหละชนะ ลิซาร์ด ยังไม่ได้โชว์กาแลตัสเลยนะ แต่ก็ดีแล้วครับเมื่อกี้ไม่บ้าบอเนาะไปลงกาแลตัสไม่ก็แพ้ไปละ เน้นคุณภาพดีกว่า <laughs> เน้นคอนเทนต์แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง โอเค ตานี้เราได้กาแลตัสขึ้นมือเร็วมากนะเร็วแบบเร็วมากๆเลย อยากใช้อ่ะอยากใช้แบบพร้อมคู่กันกับเซเลโบอะไรเงี้ยมันจะเท่ผมว่านะ เดี๋ยวจะเวฟก่อนนะครับเวฟเสร็จปั๊บกาแลตัสตามเนาะ ฟิลตรงกลางค่อนข้างจะดีนะ ดีหมายถึงว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นพวกสายต่อเนื่องเนาะ เราอะสายต่อเนื่องมันก็มีเซเลโบแหละแต่ถ้าเราลงกาแลตัสไปแล้วอะ เราก็เอาตัวอื่นมาอุดมันก็โอเคแหละ แต่ลงไปก่อนแล้วกัน เผื่อนะเผื่อ ฝั่งขวาเป็นโอ้โหเล่นตัดไม่ได้วะ ต้องไอ้นี่ก่อนอะ แต่ต้องเปลี่ยนฝั่งซ้ายดีกว่า ไม่น่าลงเมดูซ่านะ ถ้าไม่ลงเมดูซ่ามันก็มีโอกาสที่จะแบบการตัดได้ง่ายขึ้น ราวาน่า มาขวานี่ลูก แล้วก็ ไม่ให้พลังโจมตีมันสูงนะครับไม่ใช่อะไรหรอก ซาบูเหรอ คือฮอบกอบบินตอนนี้คือถ้าเล่นน่ะเขาจะรู้เลยนะว่าเรามีกันและตัด ป้าง เซล่า มีตัวดีซะด้วย อ่ะไหนๆก็เพย์สุดท้ายแล้ว คิดว่าไม่น่าจะลงด้านซ้ายนะ เขาคงงงแหละว่าเฮ้ยมันใส่การ์ดอะไรมาวะ อ่ะ ปัง โอ้โหยอมแพ้เลยเรียบร้อยนะครับยังไม่ได้ดูการ์ดเลยอ่ะอีกฝ่ายลงการ์ดอะไรอ่ะดูได้ไหมเนี่ย ดูไม่ได้ด้วยเสียดายจัง อันนี้ก็เป็นอีกเพจหนึ่งนะที่สามารถทำให้เราชนะได้นะมา ไวเปอร์เนี่ยเหมือนแบบไม่ค่อยได้ใช้เนาะกินก๊อบบินหรอวะ deck จังปะเนี่ยถ้า deck จังเนี่ยกระตัดเราจะแพ้เลยนะ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับ เนโคชาอีกแล้วโอ้โห ซิลเนี่ยเป็นการ์ดที่เก่งมากนะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเก่งมาก เป็นการ์ดแค่อีกฝ่ายด้วย ว้าว มันอะไรด้วยสิมันเคาน์เตอร์ซิลเนาะตัวของคิมพิม แล้วยิ่งตัวของคิมพิมมาอยู่ตรงกลางถ้าสมมติซิลมันโดดไปโดดมาพลังโจมตีก็จะลดลงลดลง ก็ต้องใช้อะ โอ้โห ป้าง สกาเลตวิช โอลาลิส โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้อะ ตานี้การ์ดบนมือไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะ อยากลงเวฟอยู่แต่ว่า โอ้โหเขาได้เวฟมาว่ะ เล่นยากเล่นยากตานี้เล่นยาก มา อู้เซเลโบขึ้นมานะครับ ผมลงแบบนี้ไปเลยก็ได้นะ ผมว่า ถ้าเป็นไปได้อะต้องอุดตรงกลางให้มันได้เลยเว้ย ถ้าเราอุดตรงกลางได้อะ เรามีโอกาสชนะมากขึ้น โอ้โห ไม่ได้เกิดแล้วซิลผมเนี่ยโดนยำเละเลย โดดไปตรงกลางอีกไหม <laughs> อุ้ยกันเลตัสว่ะ อ่ะผมเล่นประมาณนี้เลย นี่ ผมกำลังคิดนะ เดี๋ยวขอเซเลโบไว้ทีหลังดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ มันก็มีโอกาสชนะอยู่นะไปดูกัน เวฟให้ค่าไล่ของกาแลตัสลดลงโพลิส นั่นแหละ โอ้โหแมกนิโต แล้วอุดด้านซ้ายของเราด้วยนะครับ ยอดเยี่ยม ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันมีโอกาสชนะอยู่นะ เราลงแค่1 damage ก็คือจบละ ซึ่ง <laughs> เล่นแบบนี้ก็ได้นะครับก็ชนะเหมือนกัน ผมมันจะไม่ชนะเพราะซิลมันโดดไปตรงนี้เนาะ เอาจริง play ที่ดีที่สุดอะคือ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือชนะเลย แต่ตาสุดท้ายนะเอาเท่ซะหน่อยไหม ผมว่าชนะได้นะเว้ยมันมีโอกาสชนะอยู่นะไป อันนี้เอาฮานะครับเอาคอนเทนต์ ก่อนไป ขอเท่ๆหน่อยอะอยากเท่อะ พึบ พึบ <laughs> อ่ะซิลโดดไป โอเคไม่เป็นไร โอ้โหชนะเฉยเว้ย อุ้ยเซเลโบ5ชนะ4รอบติดนะครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบ deck อีกรอบหนึ่งมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งว่า deck มันเก่งยังไงบ้าง มาสรุป1นาทีสั้นๆนะครับก็อย่างแรกคือเซเลโบเนี่ยเอาไปเล่นกับ กาตัสก็ได้เล่นกับการ์ดใบอื่นใน deck ก็ได้ก็เป็นอีก1 win condition หนึ่งที่เราสร้างมาใน deck นี้ ส่วน Magik เนี่ยเอาไว้ยื้อ turn เพื่อเราจะได้หยิบตัวของเซเลโบหรือการ์ดสำคัญในการคู่กับเซเลโบหรือตัวของกาแลตัสนั่นเองส่วนฮอปกอบบินเนี่ยเอามาช่วยกาแลตัสหรือเอามาหลอกก็ได้นะถ้าสมมุติว่าลงแบบ deck ที่มันดูเซเลโบมากๆเลยอ่ะมันก็สามารถที่จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาฮอปกอบบินเข้ามาทำไมอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายสับสนว่าจะลงการ์ดใบไหนดีตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะมากขึ้น ส่วนไวเปอร์เท่าที่ดูผลงานเมื่อกี้แล้วค่อนข้างเล่นยากอาจจะใส่ตัวอื่นเข้าไปที่มีค่าไล่เท่ากันแต่มีพลังโจมตีเท่ากับไวเปอร์นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวของ อ่ะโกดก็ได้ แต่ตามจริงโกดก็จะเหมาะกับกาแลตัสเลยนะ คืออย่างแรกโกดอ่ะจะทำให้การ์ดของเราได้เปิดทีหลัง มันก็เป็นจุดอ่อนแล้วเนาะ เพราะอย่างนั้นแล้วแบ็บสวอมก็ได้เช่นกันครับ เปลี่ยนบางตัวออกอย่างลิซาร์ดเนี่ย เปลี่ยนออกแล้วเอาตัวจ่าย1เข้าไปก็ได้ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นจ่าย2ที่โอเคอ่ะ ก็ต้องหาตัวอื่นที่เป็นจ่าย5เนาะที่มันลองลงมาอีกมันมีตัวอะไรบ้าง เราก็ลองหาดูนะครับ บางทีอะผมมีการ์ดมันไม่ได้ครบมากนะ มันก็ทำให้เล่นยากนี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการรีวิวเกม Marvel Snap รีวิว deck ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำได้แบบยืดหยุ่นเหมือนกับช่องอื่นที่เขามีการ์ดครบอ่ะเขาสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้ถี่ๆแต่ผมเนี่ยคอนเทนต์อาจจะไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ก็อาจจะเป็นแบบคอนเทนต์สำหรับมือใหม่หรือว่าอะไรที่มันแหวกแนวอย่างกาเลตัสเซโบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะใส่ไทเทเนียก็มาก็ได้เป็นช่วงปิดฉากเนาะสมมุติว่าลงกาเลตัสไปลงแบบไทเทเนียเสริมเข้าไปอีกจุดหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ เอาอะไรก็ได้ที่เป็นตัวจ่าย5เนาะแทนไวเปอร์ ผมว่าไวเปอร์มันกลางๆไปหน่อยอ่ะมันเล่นยากบางจังหวะเรารู้สึกว่า มันยากนะครับผมในการที่แบบเราลงไปแล้วแบบต้องรอให้อีกฝ่ายช่องเต็มอะไรเงี้ยหรือว่ารอการ์ดบางใบที่ อีกฝ่ายไม่ได้ใช้ส่งมาแล้วเราก็ส่งกลับไปอะไรแบบนี้นะหรือมีการ์ดบางใบที่มันไม่ได้มีประโยชน์สำหรับเราแล้วก็ส่งไปเงี้ย มันค่อนข้างใช้ในจังหวะเฉพาะพอสมควรครับโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้กาลตัสเซโบกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับผมมากๆจริงๆนะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตาม Marvel Snap นะครับอย่างที่พูดไปคอนเทนต์อาจจะไม่ได้ถี่มากอาจจะมาแบบสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งก็อาจจะไม่ได้ใช่คอนเทนต์ในตามกระแสของเกม Marvel Snap อย่างการ์ดใบใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้สามารถเปิดสุ่มได้ทุกสัปดาห์เนาะแล้วก็อย่างคือ deck บาง deck เนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ใน level collection ที่สูงไปได้นะครับอาจจะใช้ได้ใน level collection ที่อยู่ประมาณผม 2,000 3,000 อะไรเงี้ยยังพอได้แต่ถ้าเกินไปกว่านั้นอ่ะคุณก็จัดเซตตาม Marvel Snap โซนก็ได้หรือว่าตามยูทูบเบอร์ท่านอื่นก็ได้เช่นกันนะครับโอเคช่วงสุดท้ายขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าในเกม Marvel Snap และคอนเทนต์อื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ